พี่ตีครับนี่มันคืออะไรครับผม
ครับผมนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทุกบ้านต้องมีนะครับ ก็จะเป็นไม้ตียุงนะครับยี่ห้อ
อืม
stellar นะครับ
อ๋อ stellar แล้วมันใช้ยังไง มีแบตเตอรี่ไหมหรือว่าต้องชาร์จเอา
อ๋อก็เป็นไม้ตียุงยุงเมืองไทยเนี่ยเยอะนะครับโดยเฉพาะหน้านี้เลยหน้าฝน
อืม ครับ
นะครับจำเยอะมากนะครับ
อืม
ไม้ตียุงนี้ก็จะช่วยเรื่องอะไรก็ ทำร้ายยุงก็แล้วกันพูดเพราะๆนะครับทำร้ายยุงนะครับหลักการง่ายๆแล้วก็กดสวิตช์นะครับก็
อ๋อ
ตีสมมตินี่เป็นยุง
อืมอืมมันจะดังแค่นี้ดังป๊ะป๊ะป๊ะ
ครับครับ ครับ
ถ้ายุงบินเข้ามาก็ดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะอ๋อ
ครับผมก็ใช้งานง่ายน้ำหนักดีนะครับตัวนี้ก็จะมีของเราก็จะมีแบบโทษนะฮะมีหลากหลาย
อืม หลายหลายสี
โมเดลเลยหลายสีหลายแบบนะครับแต่แบรนด์
อ๋อ ครับ หลายแบบ
stellar เนี่ยเราคัดเรื่องของดีไซน์แล้วก็คุณภาพก่อนนำมาจำหน่าย
อ๋อคุณภาพด้วยต้อง
นะครับ ก็ ทุกอันจะต้องเสียงอย่างนี้
อืม
ครับ
แล้วเวลา ต้องชาร์จเอาใช่ไหมพี่ตี
อ๋อชาร์จไฟก็ชาร์จไฟบ้านทั่วไปง่ายๆนะครับก็จะมี
อ๋อ อืม อืม
ขาปลั๊กเสียบไป3ชั่วโมงถึง5ชั่วโมงดึงออกแค่นั้นเองถ้าลืมดึงก็มันก็ตัดไปเองแต่จริงๆก็ผมแนะนำ5ชั่วโมงดึงออกนะครับก็จะเต็มเต็มเราก็เอามาใช้ได้นะครับ
นะ อ๋อ อืม แล้วมันเป็นอันตรายไหม
ไม่เป็นอันตรายครับตัวนี้ก็
อืม
สมมติว่าเด็กๆอะไรเงี้ยเอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ แหย่เข้าไปลึก
อืม
สัมผัสก็ไม่เป็นไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเราบีบเข้าไป
อืม อืม
มันก็เหมือนมดกัดจิ๊กจิ๊ก เขาก็จะสะดุ้งแล้วล่ะ
ดี ดีจัง
ก็ดีครับอีกอย่างรูปทรงก็สวยงาม
ดีจัง ครับผม
นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็นวัตกรรมใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ของเรานี้ก็คือ เป็นดีไซน์แบบ แนว stellar เลยทุกตัวสวยทน
อืม
ดีครับ
แล้วอายุการใช้งานอ่ะว่าทนเนี่ยจะนานขนาดไหน
18 เดือนหรือ28 เดือนหรือปีครึ่งนะครับ
นาน โอ้ก็ถือว่านานนะ ถือว่านานเลย
ครับ ไม่ต้องซื้อถ่านใหม่ถ้าบางรุ่นเมื่อก่อนซื้อถ่านมา
อืม
เปลืองถ่านก็หมดมากกว่านี้นะครับก็ตอนนี้
อืม อืม อืม
คุณภาพ
ครับผมต้องปลอดยุงว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
เนาะถ้ามี stellar นี่อยู่นี่ปลอดยุงแน่นอนครับ โอ้โห
<laughs> ครับ
สุดยอดเลยครับพี่ตีให้ความรู้กับเรื่องไม้ตียุงเรื่องไม้ตียุงเนาะ แหมมีอายุการใช้งานก็ ปีกว่าเลยนะ
18 เดือนอัพ
18 เดือนเลยอืมครับอ่า
ครับ
ปลอดยุงครอบครัวปลอดภัยแน่มันต้องปลอดยุงครอบครัวก็ปลอดภัยด้วย
ใช่ครับก็ stellar นี่ก็คือก็จำหน่ายอยู่ในตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำเหมือนกันนะครับก็ลองดูเวลาเลือกซื้อก็ดูแบรนด์นะฮะก็
อืม
packing หรืออะไรก็จะเขียนคำว่า stellar เท่านั้นนะครับ
อืม
stellar นะครับ
อืม
ครับผม
ขอบคุณมากครับสำหรับพิธีครับให้ความรู้ครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ